หลงทำตั้งนาน ใครเคยให้ทานแบบนี้ ทำทั้งชีวิตก็ไม่ได้บุญ ไม่อยากตกต่ำต้องไม่ทำสิ่งดังต่อไปนี้อีกนะ ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้อยากจะขอเตือนชาวพุทธบางส่วน ในเรื่องของการทำบุญ หรือการทำบาป ควรศึกษากันสักนิด ก่อนจะตกนรกไม่รู้ตัวกัน มีหลายคนเชื่อว่าการทำบุญให้ได้บุญมากนั้น ต้องทำอย่างจริงจัง อย่างเช่นการไปตักบาตรที่วัดใหญ่ๆ ไหว้หลวงพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดัง บริจาคเงินจำนวนมากๆ ถวายสังฆทานอย่างยิ่งใหญ่ หรือต้องบวชเณร หรือบวชชีพราหมณ์เท่านั้น จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้ คนที่เป็นชาวพุทธส่วนใหญ่เขารู้ดี ว่าเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะการทำบุญให้ได้บุญนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียวนะ แค่คิดดี ทำดีอยู่เสมอ รักษาศีลให้ได้อย่างน้อย5ข้อในทุกวัน หรือแค่กินมังสวิรัติเป็นครั้งคราว ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วนะ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา บุญนั้นไม่สามารถล้างบาปได้ นั่นจึงหมายความว่า เมื่อได้ทำบาปไปแล้ว บาปนั้นจะติดตัวเราไป และไม่สามารถเจือจางได้ ด้วยการทำบุญชดใช้นะ ความคิดที่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ไปทำบุญเอา นั่นจึงเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง การทำบาปนั้นก็เปรียบได้เหมือนกับการกระทำทั่วไป เมื่อทำไปแล้ว จะไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ ดังนั้นทุกการกระทำในชีวิต ควรจะได้รับการไตร่ตรองก่อนเสมอ รวมไปถึงการทำบุญด้วย วันนี้เราได้รวบรวมการทำบุญแบบผิดวิธีมาฝากทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านมั่นใจว่า ในปีนี้หรือปีต่อๆไป เราจะได้ทำบุญกันอย่างถูกต้อง ไม่เดือดร้อนฝ่ายใด แถมยังได้บุญแบบเต็มๆอีกด้วย การทำความดีคือการกระทำที่ก่อให้เกิดความพอใจ และเกิดผลประโยชน์สุขต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นการกระทำที่ไม่ต้องเบียดเบียนผู้ใด และที่สำคัญก็คือต้องไม่ก่อให้เกิดโทษด้วยซึ่งปัจจุบันมีความเข้าใจผิดๆว่าการทำความดีเพียงแค่เจตนาดีก็พอแล้วผลลัพธ์ไม่สำคัญแต่ในความเป็นจริงนั้นการทำความดีต้องคำนึงถึงสถานที่บุคคลและเวลาด้วยนะเพราะการทำดีไม่ถูกที่ไม่ตรงกับบุคคลหรือผิดเวลานั้นจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีตามที่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่าเป็นทางวิบากเสื่อมเสียทำให้ไม่เจริญทั้งแก่ตนเองและบุคคลอื่นเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจกลัวว่าตนเองนั้นจะเผลอทำบุญแบบผิดๆก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะเพราะวันนี้ทางเรามีวิธีการทำบุญที่ไม่ถูกต้องแต่กลับได้รับความนิยมอย่างมากมาฝากทุกท่านกันนะครับเรามาดูการทำบุญที่ผิดวิธีอย่างแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือการปล่อยชีวิตสัตว์นั่นเองอย่างเช่นการปล่อยนกปล่อยปลาซึ่งก็เป็นสำนวนไทยที่สื่อความหมายได้ว่าเป็นการปล่อยให้มีอิสระให้หลุดพ้นจากเรื่องค้างคาใจ สังคมพุทธศาสนาจึงได้นำสำนวนนี้มาใช้เป็นอีกหนึ่งในวิธีการทำบุญเพื่อให้สัตว์ที่โดนกักขังและใช้ชีวิตผิดจากธรรมชาติได้หลุดพ้นและได้เป็นอิสระในที่สุดแม้ว่าความตั้งใจในการปล่อยนกปล่อยปลาจะบริสุทธิ์หวังให้ชีวิตอิสระแก่สัตว์เหล่านี้แต่หารู้ไหมว่าผลลัพธ์จากการทำบุญนี้กลับเป็นปัญหามากกว่าเป็นการให้ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนั่นก็เพราะว่าก่อนที่ท่านจะได้ปล่อยพวกเขาสัตว์เหล่านั้นถูกจับมาให้ท่านปล่อยนับครั้งไม่ถ้วนก่อให้เกิดความทุกข์ทรมานพลัดพรากจากครอบครัวหรือถึงขั้นแก่ความตายเลยนะประเภทของสัตว์ที่นิยมนำมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือปลาไหลแต่หารู้ไหมว่าปลาไหลนั้นไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำลึกได้เพราะโดยธรรมชาติของปลาไหลนั้นต้องอยู่ในน้ำตื้นแฉะและมีโคลนให้มุดนั่นเองปลาไหลจึงจะดำรงชีวิตอยู่รอดได้นะครับคราวนี้เรามาดูการทำบุญที่ผิดวิธีอย่างที่สองที่ได้รับความนิยมกันอย่างมากนั่นก็คือการถวายสังฆทานนั่นเองนะครับโดยทางสังคมพระพุทธศาสนาได้มีความเชื่อกันว่าการถวายสังฆทานเป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์อย่างมากเนื่องจากการถวายสังฆทานเป็นการถวายของที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อาหารแห้งให้แก่พระสงฆ์โดยไม่ระบุว่าต้องการถวายให้รูปใด ดังที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสเอาไว้ว่าการถวายสังฆทานแก่คณะพระสงฆ์มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานเฉพาะเจาะจงแก่พระพุทธเจ้านั่นเองสำหรับการถวายสังฆทานเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดและหากมีกำลังมากควรถวายให้ครบปัจจัยทั้งสี่คืออาหารคาวของหวานเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคน้ำดื่มและที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามมีบ่อยครั้งที่ญาติโยมได้ซื้อชุดสังฆทานจากร้านค้าราคาถูกจึงขายบรรจุภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยของที่ไม่มีประโยชน์และไม่มีคุณภาพอย่างเช่นของหมดอายุอย่างนี้เป็นต้นซึ่งสุดท้ายแล้วของเหล่านั้นจะกลายเป็นขยะถูกทิ้งไว้ในวัดเสียมากกว่าดังนั้นการทำสังฆทานในครั้งนี้จะเป็นการสร้างบาปมากกว่าการทำบุญนั่นเองนะ สรุปก็คือทุกวันนี้การเป็นคนดีอยู่ยากสังคมบังคับให้เราใช้ทางลัดเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จชื่อเสียงเพื่อนฝูงและเงินทองเพราะการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุขซึ่งหลายคนก็เชื่ออย่างนั้นแต่สังคมจะอยู่ไม่ได้เลยหากปราศจากคนดีเพราะทุกคนจะแข่งแย่งชิงดีไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำให้สังคมเกิดความวิปริตดังนั้นทุกคนควรหมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอแต่อย่างที่เราได้บอกกันไปแล้วว่าการทำความดีต้องมั่นใจด้วยว่าจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อฝ่ายใดทั้งสิ้นขอให้ยึดเอาหลักนี้ไว้ไตร่ตรองก่อนจะทำบุญทุกครั้งด้วยนะครับลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ